สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเวลาพูดกับภาคธุรกิจหรือว่าภาคส่วนต่างๆในระดับผู้วางนโยบายในภาครัฐนะครับก็จะคุยด้วยภาษาเดียวกันละครับว่าในระยะยาวประเทศไทยนั้นจะแข่งกับคนอื่นอย่างไร ไม่ใช่ว่าเรื่องไกลตัวนะครับเพราะว่าการแข่งขันในเชิงของการค้าการขายในเวทีโลกนั้นเมื่อประเทศไทยส่งสินค้าไปขายกับชาวบ้านชาวช่องเขาได้เงินทองจะไหลเข้าประเทศแหละครับพอเงินทองไหลเข้าประเทศพวกเราในฐานะของมนุษย์เงินเดือนหรือคนที่หาเช้ากินค่ำก็จะได้อานิสงส์ในเชิงของการมีรายได้ที่ดีขึ้นไปด้วยตอนนี้เวทีของธุรกิจนั้นคุยกันไม่กี่คำแล้วครับคำสำคัญก็คือความสามารถในการแข่งขันโดยเฉพาะยิ่งการพยายามที่จะทำให้ต้นทุนการผลิตของเรานั้นต่ำจะทำอย่างไรนั่นคือคำว่า logistics ครับคำอื่นๆก็มีอีกมากมายนะครับเราค่อยคุยกันอย่างเช่นคำว่า productivity ประสิทธิภาพการผลิตหรือคำว่านวัตกรรมในการที่จะดูทั้งห่วงโซ่อุปสงค์ก็คือ value chain ครับแต่ว่าแน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้รัฐบาลไทยเองก็พยายามที่จะวางโครงสร้างพื้นฐานวางรากฐานให้กับประเทศภายใต้บริบทของเศรษฐกิจโลกที่ยังดูอึมครึมทำให้ IMF ครับกับธนาคารโลกที่ประชุมกันก็บอกว่าการฟื้นเศรษฐกิจโลกสิ่งสำคัญคือการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานซึ่งหมายถึงว่านั่นแหละคือสิ่งที่การเอาเงินของรัฐเข้าไปกระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจครับซึ่งประเทศไทยนั้นดูเหมือนกับว่ามีภาพระยะยาวที่ดูว่าจะใช้เม็ดเงินในส่วนนี้มากทีเดียวแล้วก็จะใช้ในการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันตลอดจนทำให้ประเทศไทยนั้นมีรากฐานในการเติบโตในอัตรา 4-5% ได้อย่างง่ายๆเลยครับแต่ก่อนอื่นมาดูข้อมูลเศรษฐกิจโลกนะครับเศรษฐกิจโลกนั้นยังไม่ได้มีบรรยากาศที่สวยสดงดงามหรือว่าสดใสครับภาพของเศรษฐกิจโลกนั้นเป็นภาพของการที่เคลื่อนตัวไปข้างๆที่เรียกว่าภาษาก็คือไซด์เวย์นะครับแน่นอนครับว่าตลาดหุ้นของสหรัฐนั้นยังเคลื่อนตัวป้วนเปี้ยนอยู่ประมาณ 16,300 จุดและเป็นภาพที่ยังไม่ได้มีแนวโน้มที่ดูดีครับตลาดสหรัฐเองนั้นยังขาดแรงปัจจัยในเชิงบวกการที่ดาวโจนส์นั้นอยู่ต่ำกว่า 17,000 จุดนั้นต้องบอกว่าลงลึกไปมากพอสมควรนั่นหมายความว่าสหรัฐเองที่เศรษฐกิจโตเด่นโตเดี่ยวมายาวนานหลายคนเริ่มขาดความมั่นใจแล้วครับว่าภาพของเศรษฐกิจสหรัฐจะดูสดใสจริงอย่างที่หลายคนหวังหรือเปล่ากลับมาที่ประเทศในแถบยุโรปครับแม้ว่าสถานการณ์ของสหรัฐนะครับที่อาจจะดูนิ่งๆแต่ยุโรปกลับดูสดใสเล็กๆครับแม้ว่าโครงสร้างพื้นฐานของเศรษฐกิจยุโรปไม่ดีนะครับแต่ตลาดหุ้นของยุโรปนั้นดูเป็นบวกเล็กๆนะครับภาพนี้จะเห็นได้จากหุ้นของเยอรมันอยู่ที่ประมาณ 8,800 จุดทั้งๆที่เยอรมันก็ออกมาพูดแล้วครับว่าปีนี้รัฐมนตรีทางด้านเศรษฐกิจของเยอรมันบอกว่าตัดการคาดการณ์การขยายตัวเศรษฐกิจที่เดิมเคยมองว่าปีนี้จะโตได้ 1.8% สำหรับเยอรมันเยอรมันนั้นลดเป้าหมายการเติบโตเศรษฐกิจปีนี้เหลือเพียง 1.2% ครับและปีหน้าที่เคยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 2% ก็กลับลดลงเหลือเพียง 1.3% นั่นหมายความว่าหัวรถจักรใหญ่อันดับหนึ่งของยุโรปนั้น เคลื่อนตัวช้าครับทำให้ฝรั่งเศสเองหรืออิตาลีหรือสเปนปีหน้ายุโรปอาจจะยังไม่สดใสนะครับเพราะฉะนั้นใครทำการค้าขายไปยังตลาดของสหภาพยุโรปนั้นต้องยอมรับกันครับว่าตอนนี้แผ่วๆแล้วล่ะและการฟื้นนั้นค่อนข้างยังช้ายังอืดกันอยู่ครับและแองเจล่าเมอร์เคลครับนายกรัฐมนตรีเยอรมันก็ออกมาฟันธงตรงประเด็นชัดเจนครับแม้ว่านานาชาติเรียกร้องว่าให้รัฐบาลของเธอนั้นกระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจโดยใช้นโยบายการ คลังแบบขาดดุลเพื่ออัดฉีดเงินเข้าระบบเศรษฐกิจแต่แองเจลา เมอร์เคลบอกว่าต้องการรักษาวินัยทางการคลังใช้นโยบายสมดุลไม่กระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจมากจนเกินไปครับนี่คือภาพของตัวเยอรมันซึ่งแน่นอนว่าทำให้ภาพของยุโรปนั้นไม่สดใสและจากการที่สหรัฐไม่เด่นยุโรปไม่เด่นเอเชียจีนหรือว่าญี่ปุ่นก็ไม่เด่นเนี่ยนะครับทำให้ณวันนี้คนไทยอาจจะยิ้มออกเพราะว่าน้ำมันนั้นถูกลงทั้งกระดาน60 สตางค์ต่อลิตรอันเป็นเพราะเนื่องมาจากว่าน้ำมันโลกครับย่อลงครับโดยที่สหรัฐอเมริกาตลาดเวสต์เท็กซัสนั้นอยู่ที่ประมาณ82ดอลลาร์ต่อออนซ์แต่ที่ย่อมากๆคือที่เบรนท์ทะเลเหนือครับในแถบยุโรปนั่นแหละมีการลดลงถึงเกือบ4ดอลลาร์ครับมาอยู่ที่ประมาณ85ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับต้องบอกว่าการลดลงมากขนาดนี้ต้องถือว่าเยอะเหลือเกินครับแล้วก็ทำให้เห็นว่าเศรษฐกิจของโลกนั้นดูแผ่วๆเพราะว่าการที่เบรนท์ทะเลเหนือนั้นนะครับมีน้ำมันอยู่ใกล้ๆ85ดอลลาร์ต่อบาร์เรลต้องบอกว่ามันลดลงมากเกินไปครับและดูเหมือนกับว่าโลกนั้นมองว่ายังฟื้นตัวช้าทำให้ความต้องการน้ำมันน้อยครับตอนนี้ทุกคนก็ไปพักอยู่ที่ทองคำนะครับทองคำก็อยู่ที่ประมาณ 1,220-30 ดอลลาร์ต่อออนซ์ครับ กลับดูที่ประเทศไทยครับเพราะว่าบรรยากาศเศรษฐกิจโลกที่ไม่เด่นนั้นรัฐบาลไทยเองก็พยายามกระตุ้นหลายอย่างครับเมื่อวานก็มีข่าวว่าจะมีการกระตุ้นการท่องเที่ยวภายในประเทศใครเป็นบุคคลธรรมดานะครับเอาที่พักหรือว่าการไปทัวร์กับบริษัททัวร์นั้นไปลดหย่อนภาษีได้ประมาณ 15,000 บาทนะครับและก็ถ้าเป็นธุรกิจเอกชนฝึกอบรมยังต่างจังหวัดนั้นลดหย่อนภาษีได้ 100% ครับต้องการกระตุกกระตุ้นตอนนี้เม็ดเงินอาจจะเริ่มเข้าไปในระบบเศรษฐกิจมากขึ้นครับก็คือในเรื่องของคูปองทีวีดิจิตอล690 บาทนะครับต่อครัวเรือนและก็เงินที่จะดูแลชาวนาในเรื่องของการลดต้นทุนการผลิตไร่ละ 1,000 เงินเริ่มเคลื่อนครับแต่ภาพระยะยาวก็จะเห็นแล้วครับว่ารัฐบาลจะต้องวางแผนในระยะยาวปีนี้ปีหน้าเศรษฐกิจจะต้องมีเงินหมุนและระยะยาวจริงๆต้องสร้างพื้นฐานให้เศรษฐกิจโตครับภาพถัดไปจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่ประเทศไทยทำเหมือนกันนานาชาติทำคือคำว่ากระบวนการขนส่งหรือว่าโลจิสติกครับภาพของโลจิสติกเองตอนนี้เนี่ยเราใช้ทางถนนเยอะมากและก็น้ำมันกำลังจะแพงในอนาคตนะครับถนนนั้นยิ่งบรรทุกเกินน้ำหนักมากๆถนนก็ซ่อมบ่อยๆเสียงงบประมาณครับทำไมเราถึงไม่ไปทำทางเลือกที่ดีกว่าเดิมที่ต้นทุนถูกลงเช่นระบบทางรางแน่นอนครับทางรางนั้นอาจจะต้องรอการวางรางการขนส่งทางรางนั้นต้องใช้ระยะเวลาการพัฒนาการรถไฟแห่งประเทศไทยต้องปรับโครงสร้างต้องพัฒนาหลายสิ่งหลายอย่างรางต้องวางก่อนอาจจะช้าครับแต่ตอนนี้เราขนส่งทางรางเพียงแค่ 2% เนี่ยนะครับจากปริมาณการขนส่งประมาณ 500,000 ล้านตันต่อปีสิ่งที่จะต้องทำก็คือว่าแล้วเราจะทำอย่างไรต่อหลายคนก็นึกถึงครับว่าทำไมไม่เอาทางน้ำที่มีสัดส่วนนะครับพื้นที่สีแดงที่เห็นนี่คือการขนส่งทางน้ำในประเทศตามลุ่มแม่น้ำแหละครับนะครับแล้วก็การที่จะขนส่งตามชายฝั่งทะเลตรงจุดนี้แหละตอนนี้ประมาณ 15% ของการขนส่งทั้งหมดจะทำอย่างไรนะครับเพราะการขนส่งทางน้ำถูกที่สุดตอนนี้ต้นทุนโลจิสติกประมาณอยู่ที่ประมาณ 14.3% ของ GDP นะครับลดลงได้อีกไหมจะได้ประหยัดเงินตราต่างประเทศประหยัดการนำเข้าพลังงานและการขนส่งทางอากาศนั้นแม้ว่าการขนส่งโดยสินค้าจะน้อยแต่ใช้เป็นทางเลือกของการขนส่งคนดีไหม นั่นคือสิ่งที่กระทรวงคมนาคมคิดนะครับ แล้วก็จัดทำเวิร์กช็อปวันที่ 4 ตุลาคมในวันเสาร์นั้นทำเรื่องของอากาศ และวันที่ 11 ตุลาคมวันเสาร์ที่ผ่านมานี่เองทำเรื่องน้ำครับ ภาพถัดไปจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่ไทยต้องเชื่อมก็คือว่าเราจะเชื่อมนานาชาติ AEC อย่างไร จะเปิด AEC กันแล้ว จะเชื่อมการเคลื่อนตัวของคนของสินค้าเหนือจรดใต้ตะวันออกไปตะวันตกนะครับทะแยงยังไงกับประเทศเพื่อนบ้านนี่สิ่งต้องคิดครับเพราะกระทรวงคมนาคมก็เลยคิดว่างั้นเอางี้ก็แล้วกัน เริ่มต้นนะครับทางถนนทางรางนั้นก็ใช้ 10 ปีข้างหน้าตามแผนเนี่ยประมาณเกือบ 17,000 ล้านบาทนะครับ แล้วก็เติมในเรื่องของทาง น้ำกับทางอากาศที่มีแผนการลงทุนทางน้ำประมาณเกือบ 80,000 ล้านบาทในช่วง 10 ปีข้างหน้า และก็ทางอากาศประมาณ 130,000 ล้านบาท เราหารเฉลี่ยกันง่ายๆนะครับไม่คิดมากทั้งหมดเนี่ยเกือบ 2 ล้านล้านบาทในช่วง 10 ปี ก็จะมีเม็ดเงินอัดฉีดเข้ามาในระบบเศรษฐกิจประมาณปีละ 200,000 ล้านบาท ในการพัฒนาระบบเครือข่ายคมนาคมหรือว่าโลจิสติกครับ นี่คือสิ่งที่เราจะเห็นเลยนะครับว่าแม้ว่าเรายังมุ่งเน้นทางบกอยู่ แต่ว่าการขนส่งทางน้ำกับทางอากาศก็จะถูกคาดหวังให้มีมากขึ้นครับภาพต่อไปเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่ออกมาก็คือว่าสิ่งที่รัฐบาลก็พยายามคิดคือเอาทางน้ำก่อนครับเพราะเป็นการขนส่งสินค้า นี่คือเป้าหมายหลักที่เราจะต้องลดต้นทุนทางด้านโลจิสติกเริ่มมีการมองแล้วครับว่าการตั้งกรอบงบประมาณ 10 ปีในการพัฒนาทางน้ำนั้น อาจจะเน้นในเบื้องต้นคือการขนส่งตามแม่น้ำหลักคือลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาทำอย่างไรตั้งแต่ปิงวังยมน่านครับลงมาผ่านกรุงเทพแล้วก็ลากเข้าไปสู่นะครับปากอ่าวไทยหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะครับใช้ทางน้ำเนี่ยติดอยู่ตรงสะพานครับมีการคุยกันเลยนะครับว่าสะพานนั้นควรจะต้องมีความสูงจากระดับน้ำประมาณ 5.3 เมตร ก็มี 3 สะพานนี่แหละครับที่ความสูงนั้นไม่ถึงก็คือกรุงสะพานกรุงธนนะครับสะพานพุทธสะพานนวลชวีตรงจุดนี้ทางกระทรวงคมนาคมก็บอกว่างั้นให้กรมเจ้าท่าหรือหน่วยงานต่างๆเช่นกทมไปดูซิว่ายกระดับสะพานได้ไหมตอนนี้หน่วยงานต่างๆก็พยายามตอบรับอยู่นะครับว่าพยายามจะแก้ไขให้ได้และแน่นอนครับว่ากระทรวงคมนาคมเองก็อยากที่จะสร้างท่าเรือนะครับภายในลุ่มน้ำเจ้าพระยาประมาณ 19 ท่าเรือครับเพื่อที่จะทำให้ คนกรุงเทพมหานครนั้นใช้ทางเรือได้สะดวกขึ้น และอีก จุดหนึ่งก็คือท่าเรือนะครับที่ขนส่งทางทะเลไม่ว่าจะเป็นสตูลนะครับที่ปากบาราหรือสงขลาเพื่อเชื่อมระหว่างประเทศหรือเชื่อมฝั่งตะวันออกกับฝั่งตะวันตกของทางด้านทะเลไทยนั่นคือสิ่งที่มีการวางแผนในการดำเนินการครับภาพต่อไปจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่เป็นการย้ำและเน้นก็คือว่าจะเน้นในเรื่องของการขนส่งทางน้ำให้มากขึ้นครับจาก 15% เนี่ยให้เพิ่มเป็นประมาณ 19% ทางน้ำนี่นะครับขุดร่องน้ำทำป้ายจราจรทำสะพานให้ชัดเจนสดใสและก็สนับสนุนนั้นการขนส่งจะเร็วครับเพราะเรือพร้อม นะครับถ้าเราจัดเตรียมก็สามารถที่จะลดต้นทุนโลจิสติกได้อย่างรวดเร็วปีหน้ามีการวางวงเงินประมาณ 2,000 ล้านบาทนะครับแต่ปีถัดๆไปคงจะทำมากขึ้นแต่สิ่งสำคัญก็คือมีการคิดแหละครับว่าใช้ท่าเรือเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวดีไหมเพราะพัทยาโมเดลที่ท่าเรือพัทยานั้นเด่นอยู่แล้วถ้าใครไปภูเก็ตนะครับสถานที่จอดเรือยอชต์เยอะมาก การขนส่งคนไปเที่ยวทางชายฝั่งทะเลดีไหมหรือว่าทางเกาะสมุยหรือพังงาเป็นสิ่งที่รัฐบาลบอกว่าจะพยายามปรับปรุงท่าเรือครับภาพถัดไปจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่เป็นเนื้อหาหลักๆที่ทางด้านกระทรวงคมนาคมคิดทางด้านทางน้ำคือนะครับสะพานต่างๆจะมีการปรับที่ได้พูดไปแล้วแล้วก็จะมีการขุดร่องน้ำต่างๆตลอดจนชายฝั่งทะเลปากแม่น้ำนะครับหรือว่าปากอ่าวนั้นจะต้องดำเนินการให้ได้มาตรฐานเพื่อเรือจะได้คล่องตัวครับถ้าการขนส่งทางน้ำเด่นขึ้นธุรกิจที่เกี่ยวพันกับทางน้ำธุรกิจเกี่ยวพันกับท่าเรือธุรกิจท่องเที่ยวนะครับหรือว่ากิจกรรมต่างๆของธุรกิจที่จะขนส่งได้อย่างรวดเร็วขึ้นส่งสินค้าหนักๆด้วยต้นทุนสูงๆด้วยต้นทุนต่ำๆเนี่ยนะครับจะทำให้ธุรกิจนั้นเติบโตได้โดดเด่นและจะช่วยธุรกิจและก็ช่วยลดต้นทุนการผลิตและจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งการทำธุรกิจขนส่งและก็การท่องเที่ยวถ้าจินตนาการกันแล้วนอกจากเงินที่ลงในระบบเศรษฐกิจนะครับก็ยังสร้างโอกาสทางธุรกิจมากมายและก็ยังช่วยลดต้นทุนการผลิตของธุรกิจและก็ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยจากการลงทุนและก็การทำธุรกิจต่อเนื่องก็ต้องบอกว่าเป็นนโยบายภาษาง่ายเนาะแจมอะแจม
ค่ะ
ครับ
ดูแล้วกระทรวงคมนาคมก็ให้ความสำคัญกับเรื่องทางน้ำนะคะวันนี้เดี๋ยวช่วงบ่ายนะคะทางรัฐมนตรีอาคมก็จะไปดูด้วยว่าในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาการ
ค่ะ
ครับ
ขนส่งทางน้ำในรูปแบบไหนนะคะ
ครับ
แต่ถ้าทางน้ำพูดถึงทางน้ำแล้วและทางอากาศนะคะอาจารย์มันจะมีเป้าหมายในลักษณะเดียวกันไหมหรือว่าจะต้องมุ่งยุทธศาสตร์ไปรูปแบบใดคะ
ก็ต้องหลายอย่างนะครับต้องบอกว่าหลายคนบอกว่ากระบวนการของการขนส่งสินค้าเนี่ยจะต้องมีจุดเชื่อมโยงคืออย่ายกหลายครั้ง
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าใกล้จุดเชื่อมโยงในการต่อเพราะฉะนั้นทางอากาศเนี่ยนอกจากขนสินค้าเบาๆราคาแพงๆได้แล้วเนี่ยซึ่งก็ต้องผลักดันให้เกิดจุดนี้ยังจะช่วยขนส่งคนซึ่งเวลาทำยุทธศาสตร์การท่องเที่ยวของสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยก็ต้องบอกเลยนะครับบอกว่าอยากให้มีจุดเชื่อมต่อเยอะๆดังนั้นเราอาจจะมีเรือท่องเที่ยวเรือสำราญที่มีท่าเรือแต่เอาคนมาอย่างไรล่ะมาขึ้นตรงเรือเนี่ยก็ใช้การขนส่งทางเครื่องบินดีไหมทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศครับแน่นอนนะครับว่าทางด้านกระทรวงคมนาคมเน้นทางด้านการขนส่งทางอากาศด้วยครับตอนนี้ถ้าใครไปท่าอากาศยานสุวรรณภูมิหรือว่าท่าอากาศยานดอนเมืองรถติดครับแล้วก็คนเยอะพอสมควรต้องขยายแล้วล่ะเพราะคนแน่นเมืองไทยน่าเที่ยวสักขนาดนี้เป็นเมืองที่มาเที่ยวแล้วคุ้มค่ารัฐมนตรีและรัฐบาลเองพยายามรถโชว์ให้คนมาเที่ยวเยอะๆหวังว่าเศรษฐกิจโลกฟื้นทุกอย่างคล่องตัวขึ้นคนจะมาเที่ยวเยอะครับดังนั้นคมนาคมจึงเน้นนะครับในเรื่องของการขนส่งทางอากาศยกระดับสนามบินไทยครับจัดเวิร์กช็อปเลยนะครับว่าปี
ค่ะ
2558 จะใช้เงินประมาณ 20,000 กว่าล้านนี่คือเงินที่อัดลงไปในระบบเศรษฐกิจนะครับจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและสุวรรณภูมิถึงเวลาแล้วครับที่จะต้องเริ่มเฟสที่ 2 สนามบินต่างๆนั้นถูกผุดขึ้นมาเพื่อรองรับการขยายตัวของเศรษฐกิจเชื่อมโยงกับประเทศเพื่อนบ้านใน AEC และก็ในเรื่องของการเปิดรับเศรษฐกิจพิเศษครับถ้าดูแผนที่ตรงนี้เนี่ยเราจินตนาการนะครับถ้าเราจะไปประเทศเมียนมาไปประเทศต่างๆทำไงนั่งรถครับเมื่อยใช้เวลานานทางนักธุรกิจเขาจะทำไงล่ะเอาเขาก็อยากบินครับเพราะมันเป็นต้นทุนที่ไม่ได้แพงนักถ้าเราอยู่ที่กรุงเทพอยากจะบินไปทวายลงที่กาญจนบุรีครับต่อรถนิดเดียว ถ้าอยากจะไปที่แม่สอดซึ่งกำลังเปิดเขตพิเศษก็จะมีการขยายสนามบินบินไปได้ครับ และที่อุตรดิตถ์นะครับยังไม่มีสนามบินก็มีด่านภูดูที่เชื่อมกับสปป.ลาวซึ่งยอดการค้าขายก็มากขึ้นนี่คือสนามบินที่รัฐบาลพยายามผลักดันครับตลอดจนทางด้านอรัญญประเทศสระแก้วที่จะเชื่อมกับกัมพูชาและก็เกาะกงที่ตราดนะครับและแน่นอนนะครับว่าถ้าใครจะลงไปข้างล่างนะครับทางด้านสตูลอะไรต่างๆก็สามารถที่เชื่อมโยงนะครับทางด้านนะครับมาเลเซียได้ง่ายและสิ่งสำคัญก็คือว่าถ้าจะไปทางด้านนะครับสปป.ลาวหรือว่าเวียดนาม มุกดาหารมีด่านครับคึกคักมากแต่สนามบินยังไม่มีที่การพัฒนาเลยนะครับและเป็นการพัฒนาที่เชื่อมเศรษฐกิจพิเศษกับนานาชาติเชื่อมเศรษฐกิจพิเศษภายในประเทศคือถ้าบินจากสปป.ลาวเวียดนามมาลงตรงนี้ทำธุรกิจภายในอยากจะบินต่อก็ลงมากรุงเทพครับแล้วไปกัมพูชาก็ลงต่อฮะหรือจะไปทวายก็บินมาตรงนี้ครับบินไปบินมาธุรกิจอาจจะเกิดขึ้นในการบินระหว่างจังหวัดไม่ต้องผ่านกรุงเทพเลยก็ได้นี่คือธุรกิจจะต้องต่อแต่ว่าสิ่งที่จะสร้างอำนวยความสะดวกคือทุกคนมาลงที่สุวรรณภูมิหรือดอนเมืองแล้วกระจายต่อได้ครับจะสังเกตเห็นโอกาสทางธุรกิจมากมายเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่จะเชื่อมโยงการท่องเที่ยวการทำธุรกิจการใช้เงินประมาณ 130,000 ล้านบาทในช่วง 10 ปีนะครับก็จะเริ่มต้นในเรื่องของปี 2518 ครับปรับปรุงดอนเมืองสุวรรณภูมิขยายรองรับการท่องเที่ยวดอนเมืองตอนนี้นะครับก็จะมีการวางแผนรองรับนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นจาก 18 ล้านคนเป็นเกือบ 30 ล้านคนและสุวรรณภูมิตอนนี้ค่อนข้างแน่นและแออัดพอสมควรแล้วนะครับก็จะต้องทำเฟส 2 ครับและคนก็จะประมาณ 60 ล้านคนที่จะเป็นการรองรับนั่นคือเม็ดเงินลงทุนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตแล้วครับอีก 60,000 ล้านบาทสำหรับสุวรรณภูมิแต่อาจจะไม่พอครับรัฐบาลก็เลยบอกว่าอู่ตะเภาเนี่ยลองคิดดูซิว่าเป็นสายการบินแห่งที่3ดีไหมนะฮะเป็นสนามบินแห่งที่3ดีไหมที่อู่ตะเภาและการเชื่อมโยงระหว่างกันทำไงค่อนข้างที่จะลำบากก็สร้าง Airport Link ครับกับ3สนามบินเพราะเราจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งรัฐบาลมองก็คือว่าการขนคนการท่องเที่ยวการทำธุรกิจระหว่างการรองรับ AEC นั้นไทยน่าจะเป็นจุดกึ่งกลางที่สำคัญสำหรับการให้นักลงทุนต่างชาติบินเข้ามาที่ไทยครับและกระจายออกไปยังจังหวัดต่างๆเชื่อมโยงกันได้นี่คือสิ่งที่น่าจะดูเป็นจุดที่เป็นความหวังในเรื่องของการลงทุนการต่อธุรกิจการสนับสนุนการท่องเที่ยวและสิ่งต่างๆภาพต่อมาภาพเราจะเห็นเลยนะครับว่าเมื่อเราขึงสนามบินออกมาทั้งประเทศนี่แหละครับคือภาพที่สนามบินในประเทศนั้นมีเกือบทั้งหมดแล้วครับ สังเกตเห็นนะครับว่าตอนนี้ความเร็วของโลกไซเบอร์โลกอินเทอร์เน็ตการหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมา search หาข้อมูล search engine ทุกอย่างดูเร็วหมดนักธุรกิจต้องการความเร็วครับดังนั้นเนี่ยการขยายสนามบินต่างๆไม่ว่าจะเป็นการรองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษที่แม่สอดนะครับหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของทางด้านภูเก็ตปรับปรุงนะครับหรือว่าอาจจะเป็นทางด้านเบตงอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอาจจะมีการที่จะพยายามเชื่อมสนามบินนะครับให้มีการเดินทางได้คล่องตัวขึ้นรองรับนักท่องเที่ยวจากต่างชาติรองรับธุรกิจภายในและก็สนามบินเล็กๆตามจังหวัดต่างๆนะครับก็จะเชื่อมโยงกันง่าย เวลาธุรกิจคุยกันเนี่ยก็บอกว่าสนามบินมีแล้วก็ฝากพี่น้องประชาชนในจังหวัดช่วยกันบินหน่อยครับ เพราะเรียกร้องสนามบินเนี่ยเรียกร้องได้ยากสายการบินเวลาลงไปเนี่ยเขาก็มีต้นทุนของเขา ถ้าเราไม่สนับสนุนการนั่ง เครื่องบินในสนามบินของเรานั้นสายการบินจะถอนตัวออกครับดังนั้นภาคธุรกิจหอการค้าสภาอุตสาหกรรมนะครับและผมเชื่อว่าหน่วยงานของรัฐเองก็บอกว่าเครื่องบินมาแล้วเดินทางโดยเครื่องบินนะเพราะไม่ได้แพงนักแต่เราจะเริ่มเห็นเลยนะครับว่าความคล่องตัวของธุรกิจนั้นพอการบินที่คล่องตัวขึ้นธุรกิจจะเกิดขึ้นได้ต่อเนื่องครับและธุรกิจจะทำงานได้อย่างรวดเร็วการท่องเที่ยวจะเกิดขึ้นได้อย่างง่ายเพราะว่าที่ใดมีสนามบินที่นั่นจะนำพาการท่องเที่ยวไปได้ง่ายแต่นี่ก็เป็นหน้าที่ของในพื้นที่แหละครับที่จะดึงดูดนักลงทุนนักท่องเที่ยวในพื้นที่ของท่านได้อย่างไรโอกาสเปิดนะครับสิ่งที่สำคัญคือการลงทุนโดยใช้เม็ดเงินประมาณปีละ 50,000 ถึงแสนล้านในช่วงแรกๆและปีละเฉลี่ยประมาณแสนล้านนี่คือเงินที่จะลงไปซื้อวัตถุดิบจ้างงานในประเทศนะครับและก็ทำให้เศรษฐกิจในจังหวัดในพื้นที่และของประเทศเติบโตดี ถ้าต่างชาติมองไทยจะเห็นการลงทุนขนาดใหญ่เห็นการสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันของไทยการลงทุนจะกลับมาและเราก็หวังว่าเขาจะมองไทยว่าจะกลับมาโดดเด่นและเติบโตได้ประมาณ 5% ขึ้นไปในอนาคตเทียบเท่ามาเลเซียเทียบเท่าประเทศเพื่อนบ้านที่รัฐมนตรีคลังไปพูดในเวที IMF และธนาคารโลกบอกว่าปีนี้รู้สึกเขินนะที่ไทยโตแค่2แต่ตอนนี้เราพร้อมจะกลับมาครับและถ้าเราทำอย่างนี้ได้อย่างดีแล้วสนับสนุนด้วยทุกวิถีทางสร้างความมั่นใจแล้วการเติบโต 5% ในช่วง 5-10 ปีข้างหน้าไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเศรษฐกิจไทยและถ้าเป็นแบบนี้โอกาสทางธุรกิจโอกาสในการหารายได้ก็จะง่ายขึ้นครับ
แต่ว่าไอ้สิ่งที่ยากกว่านี่คือต้องทำให้ได้ตามขั้นตอนที่วางเอาไว้หรือว่าทำให้เป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ด้วยนะคะอาจารย์
ครับแล้วก็ต้องศึกษาอย่างละเอียดเพื่อให้เกิดความคุ้มค่าที่สุดนะครับแน่นอนว่ารัฐบาลชุดนี้เองก็พยายามทำเรื่องนี้ให้โปร่งใส
ค่ะ
และไม่ให้เกิดการคอร์รัปชันแต่ทุกคนก็ยังฝากวงเล็บตัวโตๆเปิดวงเล็บปิดวงเล็บว่ายังไงก็ต้องทำให้ไม่มีการคอร์รัปชันนะครับให้เกิดการรั่วไหลน้อยที่สุดในการลงทุนต่างๆ
ค่ะ ค่ะอีกเรื่องหนึ่งที่รัฐบาลต้องเร่งดำเนินการก็คือการช่วยเหลือคนที่เรียกว่าอาจจะเป็นคนจนนะคะ
ครับ
อาจารย์คะการจะช่วยเหลือให้เป็นรูปธรรมนี่มันยากมันง่ายแค่ไหนคะ
ต้องบอกว่าทุกประเทศบอกว่าถ้าคนที่มีรายได้น้อยเริ่มรวยขึ้นเนี่ยเขาจะจับจ่ายใช้สอยเยอะและยิ่งมีจำนวนคนชั้นกลางมากเนี่ยเศรษฐกิจจะมีพื้นฐานที่ดี
ค่ะ
อืม
รัฐบาลมีนโยบายหลายนโยบายที่พยายามที่ทำให้คนรายได้น้อยนะครับมีรายได้ที่มากขึ้นและอย่างยั่งยืนด้วย
อืม
เดี๋ยวพรุ่งนี้จะหารายละเอียดแล้วมาพูดคุยกันดีไหม
ค่ะ
เดี๋ยววันนี้เวลาใช้เวลาเยอะเกินไปเดี๋ยวจะคนอื่นเขาจะค้อนผมครับ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณอาจารย์นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาติดตามปัญหาชาวนาที่ไม่มีสิทธิ์ขึ้นทะเบียนจะรับเงิน 1,000 บาทค่ะ